ตัวนี้นะคะจะเป็นแม่ แม่ปั๊มคลัตช์บนนะคะของ Toyota Toyota สาม S นะคะ Corona ST หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ ขนาดของแม่ปั๊มนะคะ ห้าทับแปด ค่ะ แม่ปั๊มคลัตช์บนนะคะ ST หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ห้าทับแปด โอเค สินค้ายังอยู่ใน แพ็คอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูตรงนี้นะคะ แป๊บ แปดมิลค่ะ แปดจุดห้า มิลนะคะ แปดจุดห้า มิล โอเค มีที่เดียวนะคะ แล้วก็ส่วนของน็อตนะคะ น็อตยึดนะคะ ตัวนี้ เราวัดให้อย่างนี้นะคะ วงนอกอย่างนี้เลยนะคะ ระยะห่างอยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลค่ะ แล้วก็ตัวน็อตแปดน่าจะแปดมิลนะคะ แปด มิลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ